ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้ทำแรนดอมในหัวข้อ เปิดใจกับความรัก ในเนื้อหาแรนดอมนะคะ คือมันมีเรื่องของบาดแผลทางความรู้สึก เรื่องราวเก่าๆในอดีตนะคะ ที่คุณเคยอดทนกับเรื่องราวความรักความสัมพันธ์และเคยเจ็บปวดและไม่โอเคกับมันมาก่อน บางทีมันเหมือนกว่าที่เราจะอยู่ในจุดที่ออกมายืนด้วยขาของตัวเองได้เนี่ย มันใช้เวลานานมากนะคะ แต่ถึงอย่างนั้นตอนนี้คุณก็ยังรู้สึกว่ายัง move on ไม่เสร็จสักทีนะคะ เป็นจุดที่เหมือนยังมีการรอคอยและรู้สึกได้ว่าจะมีการกลับมาหากันในสักวันหนึ่ง แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนเป็นรักที่ไม่ได้มีแค่สองคน มีความเป็นช้อยเป็นตัวเลือกและมีคนที่เป็นตัวจริงของเขา หรือคุณอาจจะมีตัวจริงของคุณ แต่ความสัมพันธ์มันเป็นรักซ้อนนะคะ ดังนั้นมันจึงเหมือนได้อยู่กันในความสัมพันธ์แบบเพื่อน แบบพี่น้อง แต่ความรู้สึกมันมากกว่านั้น และจำเป็นที่จะต้องห่างกันมาด้วยเหตุปัจจัยหลายๆประการ แต่คราวนี้พลังงานความรักอะค่ะ มันยังคงอยู่ และคู่กับไพ่เดวิลนะคะ ซึ่งมันเป็นพลังงานของความลุ่มหลงที่มี energy ที่หนักมาก มากเกินกว่าที่จะสามารถควบคุมความรู้สึกเวลาที่อยู่ด้วยกันได้ แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ เหมือนพลังงานไพ่แนะนำเขาต้องการที่จะนำพาคุณนะคะ ออกจากกลลวงมายา การเล่นเกมในความสัมพันธ์หรือการโกหก มันจะมีบางอย่างอะค่ะที่เป็นเหมือนกับการใส่หน้ากากที่ไม่ใช่การสำแดงตัวจริง และสิ่งนี้จะต้องกลับมาเปิดเผยตัวตนนะคะ เหมือนคุณเองมีความแข็งแกร่งและความงดงามจากข้างในอะค่ะ แต่คุณยังรู้สึกกลัวที่จะให้ความรักเนี่ยนำทางหัวใจของคุณไป เพราะว่ามันมีบางอย่างที่คุณยังรู้สึกว่าการใส่หน้ากากหรือการเป็นคนอื่นมันดีกว่า และมันอาจจะง่ายกว่าในการสื่อสาร บางครั้งเหมือน Oracle เนี่ยเขาต้องการให้คุณเปิดใจและชัดเจนในวิสัยทัศน์ สิ่งที่คุณปรารถนานะคะ บางครั้งเนี่ยเราอาจจะมีเวลาในการพักเพื่อเคลียร์พลังงานเคลียร์ความคิดอยู่กับตัวเองณปัจจุบัน แต่มันก็ไม่ใช่ว่าเราจะต้องพักตลอดไปนะคะ ความสัมพันธ์หรือชีวิตเนี่ยมันยังต้องเดินหน้าต่อนะ ขอให้เชื่อปัญญาญาณภายใน บางครั้งสิ่งที่คุณคิดที่คุณรู้สึก มันมีคำตอบและปลายทางของมันอยู่แล้ว เพียงแต่มันยังอยู่ในจุดที่คุณยังรู้สึกว่าคุณยังไม่สามารถเปิดใจให้กับความรักอย่างแท้จริง ไม่สามารถที่จะออกมาจากคอมฟอร์ทโซน เพื่อเอาชนะความกลัว เพื่อไปต่อในหนทางแห่งความรักอย่างแท้ทรูนะคะ ไม่ใช่ความรักที่คุณคิดว่าต้องสร้างภาพหรือสร้างอะไรเพื่อให้คนอื่นมารักคุณ มันมีบางอย่างที่คุณปิดกั้นอยู่ มันมีสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากได้แต่คุณไม่เชื่อว่ามันคือสิ่งที่เป็น เจตจำนงของคุณ เป็นของของคุณ เป็นเรื่องราวในชีวิตของคุณอย่างแท้จริง ซึ่งบางคนนะคะ มันเป็นจุดที่เหมือนคุณเคยผ่านรักที่ประเด็นดราม่ามาหนักมากและชีวิตคุณไม่ค่อยเจอความรักที่มันดูง่ายๆ หรือว่ามีความราบรื่นสักเท่าไหร่ค่ะ มักจะเป็นอะไรที่ผิดฝาผิดตัวและรู้สึกเหมือนเจอรักซ้อนตลอด และคุณไม่ค่อยไว้วางใจการที่คุณจะแสดงความรักแบบตรงไปตรงมา มันเหมือนคุณมีความกังวลใจ ความรู้สึก ไม่มั่นใจในตัวเองและไม่เชื่อใจว่าคุณดีพอ และคุณมักจะขีดเส้นใต้คำว่ารักเป็น ความเจ็บปวดนะคะ เหมือนคุณแปลค่าไปแล้วว่าความรักมันต้องมีความเจ็บปวดอยู่คู่กัน เพราะมันเหมือนกับโอริโอกับนมนะคะ บิดและชิมครีม มันจะไม่มีสิทธิ์ที่คุณจะไม่ได้เจ็บปวดเลย ตราบใดที่คุณมีความรักที่ คุณยัง เต็มไปด้วยความกลัว ความรักที่มีบาดแผลในอดีตที่ยังไม่ได้รับการเยียวยานะคะ มันจะเต็มไปด้วยความกลัว ความกังวลใจและการตอบโต้ตัดสินในแพทเทิร์นเดิมๆของ ตัวตนเก่าที่คุณเคยเรียนรู้ คุณอาจจะรู้สึกรักใครมากๆ และคุณไว้วางใจมากๆ แต่ การทรยศหักหลังและบาดแผลของคุณทำให้คุณฝังตัวเองเอาไว้ เพื่อที่จะไม่ต้องเปิดใจให้กับความรักอีก แต่ในเวลาที่ความรักและความรู้สึกลุ่มหลงเนี่ยมันไหลเข้ามา มันก็ยิ่งทำให้คุณรู้สึกว่ามันเริ่มจะหลอนแล้วนะ นี่อุตส่าห์ปิดใจหนีมาตั้งนานแล้วยังอุตส่าห์จะตามมาฉุดกันขึ้นไปอีกเหรอ แต่ถึงอย่างนั้นคุณก็ปฏิเสธเสียงหัวใจตัวเองไม่ได้นะคะ ถึงแม้มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นไปได้ยาก แต่คุณกลับรู้สึกว่าคุณยังคงรอคอยเขาอยู่ และคุณยังไม่สามารถปฏิเสธความรู้สึกที่มีให้แก่กันและกัน ดังนั้นไพ่ Oracle เขาอยากให้คุณสร้างความทรงจำแห่งความรักและเปิดใจอีกครั้งนะคะ มันอาจจะดูเหมือนเป็นสิ่งที่ต้องเก็บกู้อดีตที่ปวดร้าวก่อน เพราะว่าแสงสว่างในหัวใจอะค่ะ มันยังคงมีอยู่เสมอ เราแค่เอาความเจ็บปวดไปพอกเอาไว้จนไม่เห็นแสงนั้นเท่านั้นเอง บางครั้งมันมีความทรงจำที่คุณนึกถึงและรู้สึกใจบางนะคะ มีความอ่อนใจใจอ่อนและความรู้สึกถึง ความปรารถนาในความรัก ขอให้คุณเชื่อในความรักอีกครั้งหนึ่งนะคะ ความรักจะกลับมาหาคุณและมันจะมากขึ้นเท่าทวีคูณ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเอาชนะความกลัวและบาดแผลในอดีต จบทุกสิ่งด้วยคำว่ารักค่ะ ความรักจะเป็นคำตอบที่ช่วยให้คุณเยียวยาทุกอดีตทุกความกลัว และความรักนั้นอาจจะไม่ได้หมายถึงแค่ การที่คุณจะต้องรอใครสักคนมารักคุณนะคะ มันอาจจะหมายถึงการค้นพบความรักจากข้างในตัวคุณเองก่อน ก่อนที่เราจะสามารถแงะความเจ็บปวดในอดีต เพื่อเปิดตัวเองออกมาจากฝาหอยนะคะ <laughs> ที่ปิดเอาไว้เนี่ย เราจะต้องมีความกล้า ซึ่งความกล้านั้นมาจากความรักที่เรามีให้กับตัวเรานะคะ ตราบใดก็ตามที่เราไม่รักตัวเองอะค่ะ เราจะไม่รู้สึกว่าเราต้องทำให้ตัวเองดีขึ้นกว่าวันเก่าๆที่ที่เราเคยเรียนรู้มา แต่เมื่อไหร่ที่เรากลับมารักอย่างแท้จริงจากข้างในให้กับตัวเราก่อน เราจะกล้าที่จะออกจากกะลาครอบและฝาหอย เปิดออกมานะคะ ให้ตัวเองได้ค้นพบ สิ่งที่เราสามารถสร้างสรรค์ได้ในชีวิตนี้อะค่ะ มันยังมีโอกาสอีกเยอะเลยนะคะ ที่คุณจะเจอรักที่ดี แต่ปัญหาอย่างเดียวคือคุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถเจอมันได้แล้วนั่นน่ะสิ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยเต็มไปด้วยความกลัว และอัตตาตัวตนที่คอยเตือนคุณว่าคุณเคยเจ็บมากแค่ไหนในอดีต แต่เชื่อเถอะนะคะว่าความทุกข์ความเจ็บปวดเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากความรักค่ะ มันเกิดจากทัศนคติในการมองความรักของเรา และเกิดจาก การเรียนรู้ในโฮโลแกรมเดิมๆในทางโลกของเรา ซึ่งในวัยเด็กอะค่ะเราอาจจะมีรักแบบ puppy love ที่ไร้ความกลัวไร้ความกังวลและนำพาไปสู่หายนะ ซึ่งความเจ็บปวดครั้งนั้นมันอาจจะฝังบ่มในใจเราจนลืมไปแล้วว่า มันเพิ่งก้าวแรกนะที่จะมาสัมผัสคำว่ารัก และ step นั้นมันคือ step ที่รู้จักแค่ ความรักในรูปแบบของกายภาพอะค่ะ ซึ่งยังไม่ได้เข้าไปถึงคำว่ารักที่แท้จริงด้วยซ้ำ แต่เราก็เกิดความเจ็บปวดความทุกข์และโทษว่าความรักมันไม่ดี มันจึงทำให้เราปิดใจและไม่กล้าที่จะเชื่อความรู้สึกข้างในหรือเปิดใจรับความรักอีกครั้งหนึ่ง แต่เมื่อไหร่ที่คุณเลิกโทษ อดีตและโยนความผิดให้กับความรักนะคะ คุณกล้าเปิดใจ คุณจะเห็นความแข็งแกร่งภายในตัวคุณเอง คุณจะเห็นว่าตัวคุณงดงามมากแค่ไหนในวันที่คุณพร้อมจะเรียนรู้ชีวิตอีกครั้ง โดยเอาความกลัวในอดีตวางไว้ข้างหลังบ้านนะคะ ไม่เอามาไว้หน้าบ้านอีกแล้ว คุณวางมันไว้ข้างหลังค่ะ แล้วไปต่อ และลองเรียนรู้ชีวิตในแบบที่มันเป็นอีกครั้งหนึ่ง บางคนนะคะใส่หน้ากากมาทั้งชีวิตด้วยความรู้สึกว่าคุณไม่มีค่าพอสำหรับการเปิดเผยตัวจริง ให้ใครสักคนรักคุณในแบบที่คุณเป็น แต่เมื่อไหร่นะคะที่คุณเปิดเผยตัวตนแล้วจัดการพฤติกรรมบางอย่างที่คุณรู้สึกได้ว่ามันไม่สอดรับกับความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ มันจะช่วยให้คุณสามารถเคลียร์ตัวเองและทำความเข้าใจกับคนที่คุณรัก แล้วความสัมพันธ์เนี่ยมันจะเปลี่ยนจากอุปสรรคปัญหาและความเจ็บปวดไปสู่ พลังงานบวกที่นำพาความรักนี้ไปสู่ความยั่งยืนมากขึ้น เพราะว่าการโกหกและการปิดบังอะค่ะ มันไม่อาจทำให้เรานำพาไปสู่การแก้ปัญหาที่แท้จริงได้นะคะ ดังนั้นไพ่เขาบอกให้เชื่อปัญญาญาณภายใน บางทีเรานั่งสงบจิตสงบใจอยู่กับตัวเอง หายใจเข้า หายใจออกลึกๆนะคะ เราอาจจะได้ปิ๊งแวบอะไรบางอย่างขึ้นมาว่า อ๋อ ที่แท้ปัญหามันคือเรื่องนี้นี่เอง การมีเวลาอยู่กับตัวเองบ้างในบางครั้งอะค่ะ มันทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น แล้วพอเราจัดการตัวเองได้มากขึ้น มีวิสัยทัศน์ในชีวิตที่ชัดมากขึ้น เปิดใจให้กับสิ่งที่เราเคยกลัวได้มากขึ้น กล้าที่จะลองนะคะ อีกรอบหนึ่ง มันจะทำให้ปัญหาทุกอย่างเนี่ยมันถูกแก้ไขได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม บางทีเรามัวแต่คิดว่าปัญหาเกิดจากโลกรอบตัว จนลืมไปนะคะว่าไอ้คนที่ก่อปัญหาขึ้นมาแล้วไม่กล้าเผชิญหน้าก็ตัวฉันเนี่ยแหละ และเมื่อไหร่นะคะที่เรารู้สึกได้ว่าปัญหาไม่ใช่ข้างนอกแต่คือข้างในการจบปัญหาทุกอย่างจึงง่ายมากค่ะ เมื่อเราค้นพบตัวตนภายในของตัวเองและขายคอร์สนะคะ กรุณามาโค้ชนะคะ ถ้าหากคุณรู้สึกว่าคุณยังไม่สามารถแกะเปลือกตัวตนภายในในสิ่งที่คุณกลัวหรือปัญหาที่คุณติดอยู่ได้ด้วยตัวเอง การโค้ชจะช่วยให้คุณเห็นรากลึกในตัวของคุณและปัญหาที่เป็นต้นตอที่ทำให้คุณไม่สามารถใช้ชีวิตได้อย่างโฟลว์ตามจิตวิญญาณภายใน และเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่เราเปิดใจของเราออกมาจากอดีตได้แล้วเนี่ยทุกสิ่ง คุณจะสามารถใช้มันไปพร้อมกับ ความรักได้เสมอค่ะไม่ว่านั่นจะเป็น อะไรใดๆในชีวิตค่ะคุณจะรู้สึกว่าความรักมันไม่ได้มีอะไรที่ต้องปิดกั้นเลยมันไม่ได้มีอะไรที่ยุ่งยากเลยเมื่อคุณเริ่มต้นจากตัวคุณก่อนนะคะให้ตัวเองเป็น number one ในการนำพาความรักแท้สู่ตัวเองภายในค่ะคุณจะสัมผัสได้ว่าเมื่อคุณเปิดใจรับความรักด้วยการใส่ความรักในหัวใจของคุณก่อนก่อนที่จะไปรักใครก่อนที่จะกลับไปคุยกับใครนะคะคุณต้องเอาตัวเองออกมารักตัวเองให้เป็นนะคะการเปิดใจกับความรักในหัวข้อนี้อะค่ะไม่ใช่การเปิดใจเพื่อเอาใครเข้ามาเพียงอย่างเดียวเท่านั้นค่ะแต่มันเริ่มต้นจากตัวคุณเลยนะคะ number one คือตัวคุณเปิดใจให้กับตัวเองก่อนนะคะรักตัวเองให้เป็นก่อนเมื่อเรารักความงามในตัวเราแม้มันจะไม่ได้งดงามในสายตาของคนอื่นคุณจะรู้สึกได้ค่ะว่าความรักสถิตอยู่ในตัวคุณแล้วและคุณไม่เคยสูญเสียมันไม่ว่าใครจะไปจากคุณไม่ว่าใครจะทอดทิ้งคุณ ความรักที่คุณมีให้กับตัวตนภายในของคุณนะคะมันจะไม่เคยสูญสิ้นไม่เคยดับสลายและเมื่อนั้นคุณจะเริ่มต้นใหม่เพื่อเข้าสู่ความรักให้กับทุกอย่างบนโลกใบนี้ได้เสมอ เพราะมันไม่เคยหายไปอะค่ะแต่เมื่อไหร่ที่เราเอาตัวเราออกไปข้างนอกแล้วมองความรักที่เป็นเปลือกของมายาเราจะรู้สึกได้ว่า รักมันกำลังจะไปจากฉันได้ทุกเมื่อเมื่อสิ่งที่คุณนิยามว่านั่นคือความรักหายไปไม่ว่าเราจะเอาความรักไปหย่อนเอาไว้ในผู้หญิงผู้ชายคนไหนในโลกใบนี้หรือแม้กระทั่งพ่อแม่ครูบาอาจารย์ชื่อเสียงเงินทองเกียรติยศทุกสิ่งที่คุณนิยามมันไว้ว่านั่นคือความรักในแบบที่คุณต้องการมันพร้อมจะหายและสลายได้ทุกเมื่อค่ะเพราะความรักในโลกนี้มันมีความจริงที่อยู่ภายในเท่านั้นนะคะนอกนั้นเป็นความรักที่พร้อมจะแปรเปลี่ยนไปตามธรรมชาติของโลก และธรรมชาติของผู้คนที่มีความหลากหลายในการเลือกการตัดสินใจในเจตจำนงของพวกเขา เพราะงั้นอย่าปิดกั้นนะคะ เปิดใจให้กับความรัก เปิดใจให้กับความรักภายในค่ะ เอาหน้ากากของคุณออกมาละ เป็นตัวคุณอย่างแท้จริง ลองเป็นในสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันใช่สำหรับคุณจริงๆ ลองกล้าที่จะเชื่อเสียงภายในและตัวตนข้างในของคุณนะคะ มัน ไม่ได้เสียหายอะค่ะ ที่คุณจะลองเปิดใจรักตัวเอง ซึ่งการรักตัวเองคืออะไรก็อยากจะชงพอดแคสต์นะคะ แล้วก็คอร์สเรียนอีกแล้ว คือมันจะมีพอดแคสต์ Unconditional Love นะคะ แล้วก็คอร์สเรียนทางจิตวิญญาณ ค้นพบรักแท้ภายใน สิบสอง สิบสอง นะคะ ก็สามารถสมัครคอร์สตาม ไลน์ แอดข้างล่างได้ หรือจะไปดูเนื้อหาคอร์สก่อนใน playlist คอร์สเรียนของ Channel ก็ได้นะคะ เรื่องราวตรงนี้เนี่ย ซีรีส์ Unconditional Love คอร์สเรียน สิบสอง สิบสอง ค้นหารักแท้ภายใน มันเป็นเรื่องราวที่จะทำให้คุณเข้าใจวิธีการรักตัวเองอย่างแท้จริง ซึ่งมันไม่ใช่การรักที่เปลือกของตัวเรา แต่เป็นการรัก จิตวิญญาณภายในตัวเราอะค่ะ การรักตรงนี้มันจะไม่ใช่รักที่สูญสลายได้เมื่อเปลือกข้างนอกของคุณแปรเปลี่ยน คือแม้กระทั่งเปลือกตัวตนของเราก็เปลี่ยนได้นะคะ ความงามที่มาจากรูปลักษณ์ภายนอกก็ย่อมเปลี่ยนไปตามอายุขัย ความสามารถที่เรามีมันก็สามารถแปรเปลี่ยนและดับสูญไปได้ตามกาลเวลา การพัฒนาที่ โลกนี้เปลี่ยนไปอะค่ะ คนอื่นเคยชื่นชมเรายังไง มันก็อาจจะไม่เหมือนเดิม แต่เมื่อไหร่ที่คุณขุดลงไปรักตัวเองจากข้างในจิตวิญญาณ มันจะเป็นจังหวะของความรักที่อยู่ในหัวใจคุณเสมอค่ะ คุณจะรู้สึกได้ว่าไม่ว่าข้างนอกคุณจะเปลี่ยนเป็นใคร คุณก็ยังรักตัวคุณ ไม่ว่าโลกรอบตัวจะเปลี่ยนเป็นอะไร คุณก็ยังรู้สึกว่าความรักยังอยู่ในใจของคุณเสมอ เพราะคุณไม่เคยละเลยตัวเองนะคะ ไม่เคยละเลยที่จะรัก จิตวิญญาณภายใน คุณจะไม่เอาความทุกข์เข้ามาวางไว้ในตัวคุณ เพราะคุณรัก จิตวิญญาณภายในตัวคุณ คุณจะไม่เอาความเศร้าหมองเข้ามาวางไว้ในตัวคุณ ไม่ว่าคุณผิดหวังกี่ครั้ง คุณจะลุกขึ้นมามีความหวังใหม่เสมอ เพราะคุณรักจิตวิญญาณข้างในตัวคุณ คุณรู้ว่าเขาไม่ควรจะต้องเจ็บ ไม่ควรต้องทุกข์ ไม่ควรต้องเศร้า ไม่ควรต้องรู้สึกผิด ในสิ่งที่โลกแปรเปลี่ยนไปตามวิถีของมัน และสิ่งที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือ เมื่อคุณรักตัวเองเป็นนะคะ คุณจะไม่เกลียดหรือทำร้ายคนอื่น นี่เป็นจุดชี้วัดที่ทำให้เราเข้าใจว่าการรักตัวเองเป็นยังไงมากขึ้นนะคะ เมื่อเรายังมีความโกรธความเกลียดและความยอมไม่ได้ ไม่ยอมที่จะดับความทุกข์เหล่านั้นในใจเรา นั่นก็แปลว่าคุณรักตัวเองไม่เป็น และเมื่อคุณโกรธเกลียดเครียดแค้นคนอื่น หรือไม่ชอบใจในตัวคนอื่น นั่นก็แปลว่าส่วนหนึ่งข้างในตัวคุณนั้น คุณยังไม่เข้าใจความรัก เมื่อไหร่ที่คุณให้ความรักกับตัวเองเป็นนะคะ คุณจะรู้สึกได้ว่าไม่ว่าคนอื่นจะเป็นยังไงอะ มันก็ไม่จำเป็นที่เราจะต้องเกลียดพวกเขา เพราะนั่นคือส่วนหนึ่งในตัวตนของพวกเขา เพราะคุณเองก็มีด้านมืดและด้านสว่างในตัวเอง เมื่อคุณสามารถเปิดใจรักตัวเองในด้านมืดได้อะค่ะ คุณจะรู้ว่าทุกคนก็ควรที่จะได้รับความรักในด้านมืดของพวกเขา เพื่อให้พวกเขามีโอกาสในการตัดสินใจว่าเขาจะสำแดงตัวเองในแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นด้านมืดด้านสว่าง ย่อมมีผลประโยชน์และโอกาสในการได้ใช้เสมอนะคะ เราจะไม่ตัดสินว่าทวิภาวะมันควรจะมีแค่ด้านใดด้านหนึ่ง เพราะมันคือการเรียนรู้เพื่อได้ช้อยในการตัดสินใจในการสร้างสรรค์ชีวิตนะคะ เพราะงั้นเปิดใจนะคะ เปิดใจให้กับความรักค่ะ ให้ความรักในใจของคุณได้ฉายแสงขึ้นมาอีกครั้งนะคะ เชื่อในวิสัยทัศน์ปัญญาญาณภายใน หากคุณรักใครและรอใครสักคนกลับมา หรือรอให้มันมีโอกาสในความรักกลับมาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ขอให้เชื่อค่ะ มันจะเกิดขึ้นจริง เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกถึงเสียงภายในนะคะ สิ่งนั้นไม่ใช่การคิดไปเอง แต่มันคือ Life Purpose หรือว่าเป้าหมายชีวิตที่เรารู้อยู่แล้วว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น เพราะงั้นสิ่งที่สำคัญคือเราต้องเริ่มต้นจากการเปิดใจให้กับการรักตัวเองก่อนนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณยังปิดกั้น หลอกลวง โกหก และรู้สึกเจ็บปวด นั่นเป็นเพราะว่าคุณยังไม่เข้าใจการรักตัวเองที่แท้จริง กรุณาไปลงคอร์สนะคะ สิบสอง สิบสอง ค้นหาความรักแท้จากภายในนะคะ แล้วก็สามารถฟัง Unconditional Love Podcast Series ที่อยู่ใน Playlist Podcast ของ Channel ได้ค่ะ ซีรีส์นั้นก็จะทำให้คุณเข้าใจเรื่องราวของความรักที่มาจากข้างในไม่ใช่เปลือกข้างนอกมากขึ้นด้วยนะคะ และก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะช่วยให้คุณค้นพบวิธีการแก้ต้นตอในปัญหาและจุดติดในเรื่องความกลัวความรัก และสิ่งที่คุณรอคอยมันจะได้ไม่ล่าช้าออกไปนะคะ เรารู้ว่าคุณรอความรักนั่นแหละ พลังงานมันบอกได้เลยว่าคุณไม่ชอบความเจ็บปวดและไม่ชอบการจากลา และคุณรอความรักที่แท้จริง แต่มันต้องมาจากข้างในก่อนนะคะ รักแท้ต้องมาจากการเปิดใจกับความรักที่มีให้กับตัวคุณเองก่อน แล้วพลังงานความรักอะค่ะ มันจะไม่หายไปไหน มันจะไม่ด่างพร้อยไม่เจ็บปวดเหมือนที่ผ่านมา ดังนั้นเรียนรู้ในเรื่องราวของจิตวิญญาณและการรักตัวเองให้เป็นนะคะ แล้วความรักความสัมพันธ์ที่คุณกำลังรอคอยนะคะ มันจะเกิดขึ้นได้ และพลังงานไพ่มันเหมือนมีปัญหาบางอย่างที่คุณจะต้องไปแก้ไขแพทเทิร์นการใช้ชีวิตหรือการแสดงความรักของคุณนะคะ มันยังเป็นการปิดบังการซ่อนเร้นและการไม่ยอมแก้ที่ต้นตอนะคะ อะไรพวกนี้อาจจะช่วยได้จากการโค้ชนะคะ เพราะบางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าเรามีจุดติดอะไรนะคะ เราก็เลยคิดว่ามันน่าจะไม่เป็นไรนะ แต่ทุกครั้งปัญหามันก็มาเยือนแต่เรื่องเดิมๆนะคะ ซึ่งความจริงแล้วถ้าหากเราเห็น สิ่งที่เราต้องแก้ไขอะค่ะ มันก็อาจจะยุติวงจรวนลูปของบททดสอบและปัญหา ในชีวิตของเราอย่าง ชัดเจนนะคะในทีเดียวได้เลย เพราะงั้น ลองเปิดใจให้กับตัวเองแล้วเชื่อวิสัยทัศน์และความรักที่อยู่ในหัวใจคุณจะงอกงามอีกครั้งค่ะ ใครที่ยังใส่หน้ากากในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ลองเปิดตัวออกมานิดนึงค่ะ เอ่อ คุณอาจจะได้เห็นว่าจริงๆแล้วอะ ตัวตนแบบที่คุณเป็นมันก็ดีในแบบของคุณนะ แล้วก็มีใครสักคนที่ยอมรับและรักมันได้จริงๆอะค่ะ แล้วความรักนั้นน่ะ มันจะเป็นความยั่งยืนโดยที่คุณไม่เหนื่อยนะคะ แล้วก็ใครที่ต้องการรับการโค้ชก็ไลน์แอดข้างล่างเลยค่ะ และหากคุณรู้ตัวว่าเป็นชาวแสง Lightworker Twin Flame สามารถสมัครสมาชิกระบบ วี ไอ พี เพื่อรับฟังพอดแคสต์สำหรับชาวแสง เพื่อช่วยให้คุณก้าวเดินในเส้นทางของแสงสว่างได้อย่างง่ายขึ้นนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจการรับชมรับฟังค่ะ และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ